สนามที่เจ็ด ขออภัยค่ะสนามที่สองชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สามสิบเจ็ดนวพลมุกดารัศมีจากทีไทยแลนด์กับธนเดชกิมาลัยจากยูนิตี้แอนด์รวินผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้งสนามที่สอง ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สามสิบเจ็ดนวพลมุกดารัศมีจากทีไทยแลนด์กับธนเดชกิมาลัยจากยูนิตี้แอนด์รวินผู้ตัดสินคุณวุฒิชัยแจ่มแจ้ง สนามที่เจ็ดชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สี่สิบเอ็ดธนกิจอินทรานุกูลจากคุณชนะแบดมินตัน กับ พลทรสิทธิจาตุโรจน์จากหนุมานผู้ตัดสินคุณธิติมาพฤกษาชาติ สนามที่เจ็ดชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สี่สิบเอ็ดธนกิจอินทรานุกูลจากคุณชนะแบดมินตันกับพลทรสิทธิจาตุโรจน์จากหนุมานผู้ตัดสินคุณธิติมาพฤกษาชาติ สนามที่สามชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สี่สิบห้า วรวิทย์วังคีรีจากตรีเลิศกับติงศรัทธาทิพย์กุลจากพัชระผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโกลากุล สนามที่สามชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีแมตช์ที่สี่สิบห้า วรวิทย์วังคีรีจากตรีเลิศกับติงศรัทธาทิพย์กุลจากพัชระผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโกลากุล
ลงกี่รุ่นครับพ่อ
ไม่ไหว
ลงกี่รุ่นครับ
ลง สองรุ่นครับ
บอล double
ไม่ครับลงเดี่ยวเพราะตอนแรกจะไม่ลง
อ๋อห้าสิบเจ็ด
ใช่เพราะว่าตอนแรกจะไม่ลงเพราะว่าสนามนี้มันมันมันหนักอะเลเวลสอง แต่พอดีพี่ในทีมเขามาคนเดียว เขาก็เลยชวนมาด้วยกัน
อืม อ๋อ หนักหลายรอบแล้ว
เพราะว่าจริงๆไม่ไม่ลงอยู่แล้วครับเลเวลสอง
อืม
แต่พอดีก็อัพปิดเทอมอยากมาบ้าง
ใช่ ปิดเทอมก็เลเวลสองต่างจังหวัดก็ไม่
ใช่ ใช่ครับ
เอาอยู่แล้วเลเวลสอง
เพราะว่านี่ถ้าวันวันนี้ก็น่าจะหมดละเพราะว่าบ่ายบ่ายเจอไทเกอร์ก็หนัก
อ่ะไทเกอร์ขึ้นมาเล่น
พยายามมันห้องอะ ที่เขาอยู่สปิริตอะ
ไปลิดนะ
เมื่อก่อนเขาก็สูสีกันนะ
อืม
แต่พอเดี๋ยวนี้พอเขาไปซ้อมอย่างเดียว วันนั้นไปเจอคนละเรื่องเลย วันนั้นเจอกันที่
แล้วผมก็เจอเคยเจอเขาที่เว็บ
ที่ไหนนะ อ่านั่นแหละ
เขาที่เว็บ
ล่าสุดไปเจอเขารายการแบดแบร์มั้งโอ้โหคนละเรื่องเลยอะ
อืม
เหมือนเขาไม่เรียนแล้วอะ
อืมใช่ใช่
เขาเป็นอยู่สปิริตเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
นี่นี่ก็มือต้นๆอยู่ อยู่สิบเจ็ด เขาตีสบายเลย
ตัวอย่างนี้อันนี้ยูสิบห้ายูสิบเจ็ด
อยู่สิบเจ็ดครับ เขาตีสบายเลย
แต่เดี๋ยวปีหน้าลูกพ่อขึ้นสิบเจ็ดแล้วดิ
น้องๆลงกี่รุ่นนะครับ ก็คือเป็นแบก ขึ้นไปแบกอยู่ดี
อืม แล้วพวกลงสามรุ่น
อ๋อลงคู่ด้วย
คู่ด้วยคู่กับบอยเดเบิล
อ๋อ อ๋อคู่ในทีมใช่ไหมครับ
พวกลงเดี่ยวไม่ไหว
นี่ก็นี่ก็พยายามจะจะเบนไปไปเล่น mix เล่น double แล้วครับ เพราะดูแล้วเหมือนจะมีแรงแต่เนี่ยพอไปยืดระยะก็เล่นไม่ได้
อืม
เวลาซ้อมเขาขี้เกียจเบน
ถ้ามันมันไม่มีที่ยืนให้เรา เราลูกเราไปไม่ไหวยืน มันมีมันมีที่ยืน
ติงศรัทธาทิพย์กุลจากพัชระ ขอให้ลงแข่งขันในสนามที่สามค่ะ
แล้วพวกมัน สไตล์มันชอบคู่มากกว่า
เพราะว่าเนี่ย
ติงศรัทธาทิพย์กุล
เวลาซ้อมเขาให้ทำกำลัง
จากพัชระ
ไม่ค่อยทำ
ขอให้ลงแข่งขันในสนามที่สามค่ะ
แล้วพอมาแข่งเห็นผลเลย
ใช่
อย่างงวดที่แล้วเจอสูสีกันนะ แต่พอมาเจอเกมสามสู้เขาไม่ได้แรงหมด
มีมีทำกำลังช่วงปิดเทอมปีแล้วอ่ะโอ้โหขยันหมั่นทำกำลังมากเลยดีแต่พอเลิกไปก็ส่ง ฮัลโหล อืม
สนามที่สามชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี แมตช์ที่ สี่สิบเก้า พลพศ สิริพล จากออลสตาร์ สองพันสิบแปด กับกิสิกรเชยกีวงศ์จากทีไทยแลนด์ ผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง สนามที่สามชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สี่สิบเก้า พลพศ สิริพลจากออลสตาร์ สองพันสิบแปด กับกิสิกรเชยกีวงศ์จากทีไทยแลนด์ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโกลากุล
เรามาทำยังไงให้ไฟไม่จุดร้อนเป็นได้
สนามที่ห้าชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ ห้าสิบเอ็ด ภัทรพล สิริสุสง่าพงศ์จาก North East Academy กับภูสินทรบรรพจิตจากยูนิแมคผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบางสนามที่ห้าชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ ห้าสิบเอ็ด ภัทรพล สิริสุสง่าพงศ์จาก North East Academy กับภูสินทรบรรพจิตจากยูนิแมคผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง